ดูดวงชาวราศีกรกฎ ครับผมไม่เอาแล้ว ไม่คบ ครับผมพ้นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมดวงชะตาของท่านไม่คบกับใครบางคน คนแบบนี้คบไม่ได้หาความจริงใจไม่เจอ ครับผมเข้ามาบอกอย่างนู้นดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ลับหลังทำอีกอย่างครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา ก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบ ไพรีพินาศนะครับผมถ้าเจอคนแบบเนี้ยครับผมพบไพรีพินาศเลย ครับศัตรูหมู่มารพังพินาศ ครับพบคู่กับเหรียญนะครับย้ำนะครับพบคู่กับเหรียญปางปราบมาร เดี๋ยวบางคนเรียกปางสะดุ้งมารแก้กรรมเขาเรียกเหรียญแก้กรรมอันนี้ศัตรูใช่ไหม อันนี้เขาเชื่อว่าแก้กรรมพวกมารมารพวกมารมาประจนนะพวกกระซิบข้างหูเข้ามามีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย นะครับผมปัญหาต่างๆมาอย่างเช่นบางคนตกตำแหน่งเพจหมอท่านก็จะบอกว่าทำแท้งเจอปัญหาต่างๆตามสไตล์หมอดูท่านก็รู้นะ ครับผมเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทนะครับทักไลน์มานะจ๊ะซันนี่สี่สองแปดเก้าหมอซันแนะนำให้ท่านพบเอาไว้ครับเหรียญเก่าเก็บของหมอซันนะจ๊ะ นะผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าโชคชะตาของท่านเบื่อหน่ายนะผมเจ็บปวดมาเยอะครับดวงนี้โดนมาเยอะปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดิ้นทุรนทุรายนะผมร้องร้องไห้กระจองงองแงนะผมแล้วยังไง ครับทำอะไรไม่ได้ ครับผมท่านร้องไห้แล้วยังไงครับช่วยท่านได้ไหมไม่ได้มีอยู่อย่างเดียว ก็เข้ามาสิครับผมกลัวแล้วเปล่าล่ะครับมันต้องสู้ตายครับ เพราะฉะนั้นในหัวมีแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน ครับในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินแปลว่าอะไรแปลว่าดวงนี้อดทนอดกลั้นมานานแล้ว ครับเดี๋ยวรวยเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวค่าถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้าน ครับผมเดี๋ยวถูกก่อนครับผมครับจะไปซื้อเครื่องบินเจ็ตพอป่ะไม่รู้ ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตรงนี้เป็นไงนะครับคิดเยอะ ครับผมก็มันโดนมาอย่างนี้ไม่คิดเยอะได้ไงเป็นคนลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นครับผมโดนเยอะๆเป็นไงโดนดูถูกเยอะๆเป็นไงคิดเยอะแล้วครับ ครับคิดเยอะก็ถูกต้องแล้วครับผมจะให้ท่านให้เขาดูถูกหรือไง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านยังตกตำแหน่งไฮพิเทศ ผู้มีบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับผมสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าขออนุญาตเซ็ตผมนิดนึง มันเห็น ครับผมแต่ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวผมไปทำอะไรให้คุณเลยยังไงฮะเป็นบ้าไง เป็นบ้านะดวงชะตาถ้าคนไม่เคยเจอศัตรูไม่รู้ ศัตรูมันจะทำเราจนเราเป็นบ้าเราต้องด่ามันมันบ้า บ้าเป็นบ้า ผมเพราะฉะนั้นดมูลมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมมาแล้วมันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ครับผมเป็นบ้า ด่ามันเลย เอาด่าใครด่าเจ้ากรรมนายเวรครับผมมันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะการระบายอารมณ์ท่านอย่าคิดว่าการด่าพวกนี้ไม่ดีนะ ระบายอารมณ์แต่เราอย่าไปเราด่าแล้วอย่าเราอย่าไป ไปอินเรารีบโยนทิ้งไปหมดเป็นอุเบกขาผมวางแล้วจบ <laughs> ทิ้งมันไว้ตรงนี้ทิ้งระเบิดให้มัน ครับผมครับผมเพราะฉะนั้นมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมต้องบังเกิดขึ้นกับตัวเราก็คือยิ้มหวาน ครับผมท่านอย่าไปเก็บกดมากด่ามันเลย ด่าถึงด่ามันไอ้บ้า เลว ด่ามันนะผม ด่ามันแล้วเราเราโล่งปุ๊บ <laughs> เราสบายแล้วไปทำงานทำมาหากินแล้วเองอย่ามายุ่งกับข้าจบกัน ด่ามันให้เรียบร้อยเจ้ากรรมนายเวร ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเดอะไฮเปอร์เพนมันเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างกราบไหว้องค์พระประธาน ครับผมพระองค์ปางนาคปก ครับผมไปไหว้ พระองค์ประธานดูเลยองค์ไหนองค์ประธานปางนาคปกไปกราบไหว้ ครับผมกราบไหว้ตามไพ่นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันครับผมท่านต้องเลือก ครับเลือกให้ดีครับคนประเภทอย่างนี้ ฉันไม่ยุ่งนะผมคนประเภทอย่างนี้ในดวงชะตาฉันตกตำแหน่งของฉันดี อย่ามายุ่งกับฉันเลยนะดาบสองไขว้ต้องเลือกต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา แฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับผมแฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตามันก็คือช่วงชะตาที่เกิดความตึงเครียดปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ไม่สบายใจ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่นานไม่ช้าขอทำนายว่าดวงนี้จะเปิด ครับผมวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ผมได้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นส่งมอบให้แก่ท่านก็แปลว่าดวงนี้ไม่นานไม่ช้าดวงทุกขลาภ ครับทุกขลาภแต่ละราศีไม่เหมือนกันนะทุกขลาภมันคนละแบบนะ เพราะฉะนั้นราศีนี้ดวงดวงเขาเรียกว่าโดนจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ค่อยดวงเปิด ครับผมแต่ทำไมต้องเป็นทุกขลาภครับผมครับทุกขลาภมันอ่าวิธีแก้ให้หาพระเครื่องนะอาราธนาขึ้นคอ ให้ถูกองค์นะตามแต่ละราศีเพราะว่ากรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาเลยมีแต่ละปาง ครับผมปางเอามาใช้ได้นะครับครูบาอาจารย์มอบไว้ให้แล้ว ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาฟ้าผ่าทาวเวอร์ไปยังเจ็บปวดโรดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวครับผมก็คือการทะเลาะวิวาท ครับใครบางคนที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าทนไม่ไหวระเบิดออกมาไอ้นั่นแหละ เจ้ากรรมนายเวรนะ ครับผมเราก็วิ่งหนีไงครับ ครับวิ่งหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลไม่นานไม่ช้าเดอะสตาร์บังเกิดส่องแสงมนจันทรากวดน้ำคว่ำขันเลิกคบกันไปเลยกวดน้ำเสร็จเอาขวำเอาขำขันคว่ำลง เอาคว่ำขันเลย อธิษฐานจิตดีๆนั่นนะนั่นนะยิ่งกว่าคาถา ครับผมขอพระแม่ธรณีเนี่ย ครับผมครับ ด้วยบุญกุศลวาสนาให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขในโชคชะตาพยายามหัวเราะเอาไว้ครับผมถึงแม้ตื่นเช้ามาโอ้โหปัญหาต่างๆก็มารุมเร้าเจอต้องไปเจอหน้าไอ้คนนี้เครียดมันมาก นั่งหัวเราะหน้ากระจกกัน <laughs> หัวเราะหน้ากระจก หัวเราะเข้าไปครับผมใครหาว่าบ้าไม่มีใครเห็นไงว่าหัวเราะใส่กระจกตัวเองหัวเราะใส่ตัวเองครับผมเดี๋ยวดวงเปิด อาจารย์แค่หัวเราะนี่นะดวงเปิดดวงเปิดครับ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับการหัวเราะนี่ดวงเปิดนะครับ ครับคาถาเวทมนต์ก็ต้องใช้คาถาหัวเราะเหมือนกันนะครับผมทำเสียงเสือเหมือนกันนะ หัวเราะ หัวเราะเบาไม่เกิดผลอีกเลยอาจารย์บอกเอ็งหัวเราะดังๆอาติ หัวเราะดังๆ พลังเกิดพลังเกิดคาถาก็เกิดผล คาถาคาถาคนจีนเคยเจอไหม เคยเจอไหม ถ้าสายจีนจะรู้กัน หัวเราะดังๆอาติหัวเราะดังๆ หัวเราะไม่ดัง ผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา just ไม่ใช่เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หันคู่เกิดความเย็นชื่นเอ็มเพสขึ้นมาหมอซันตีความเหลือกินเหลือใช้เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็รวย ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามนะครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทหมอซันส่งคลิปให้นะ ครับส่งคลิปเห็นเห็นแต่ไพ่นะหนึ่งคำถามหมอซันจะถ่ายเฉพาะไพ่ หนึ่งคำถามส่งคลิปให้ ครับส่งคลิปให้แก่ท่านนะครับผมครับผมถ้าไม่มีคำถามก็การงานการเงินก็รับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทดูดวงโดยรวมครับผมส่งคลิปให้ครับสี่นาทีขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังนึงจะมาสวัสดีครับ